คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับ ในงวดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับแอดมินด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ หาตัวเลขเด็ดๆ แม่นๆนะครับ มาให้ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับ ผมก็เป็นงวดแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เลขที่ออกนะครับ 497 496 นะครับ 497 496 นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดแรกในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็เข้านะครับจะเลขธูปปู่นะครับ แล้วก็เลขในตารางนะครับ เลขสูตรตารางของมังกรทองนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่ทวดเข้าเต็มๆเลยนะครับผม 96 นะครับสำหรับสูตรเจาะ3ตัวมาเฉพาะเลขวิ่งนะครับแอดมินให้วิ่งอยู่ที่ 4 อยู่ที่ 1 แล้วก็อยู่ที่ 5 นะครับผมมาเลขวิ่งนะครับถ้าวิ่งถึงจะได้เจาะไปไม่ถึงนะครับ เจาะไปมันก็เข้าหลายตัวนะครับสำหรับพี่น้องที่วิ่งถึงจะเข้านะครับสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าเลขในตารางนะครับ 94 นะครับเข้าฝั่งลาวนะครับวังพุธนะครับ เลขในตารางก็ยังเดินดีนะครับ ครับผมสำหรับเลขธูปแอดมินก็จุดแล้วนะครับ ก็ด้านหน้าเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเลขธูปนะครับ หลวงพ่อรวยพันล้านก็ยังปักอยู่นะครับ ยังไม่ได้เอาออกนะครับ ตามนี้เลยนะครับ งวดที่แล้วให้ 9 8 8 9 6 นะครับ พี่น้องได้เฮ96 กันเยอะเลยนะครับ ก็นั้นนะครับผมแอดมินเห็นนะครับ2 6 6 2 4 นะครับแอดมินเห็น 624 นะครับ พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ มันไกลหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับแอดมินเห็นเป็น 624 งวดที่แล้วแอดมินเห็นเป็น 896 นะครับ หรือว่า 096 96 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ หรือว่าจะ 942 ก็ได้นะครับ สามารถกลับขึ้นกลับลงได้นะครับ เลข 6 กับเลข 9 เข้าตัวเดียวกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับแอดมินก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ กับสูตรนี้นะครับผมเป็นสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับ สูตรนี้นะครับก็ใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับ ผมใช้ไม่ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ แล้วก็หวยหุ้นก็ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้เพราะรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับ เป็นสูตรดูแล้วรวยนะครับ สูตรมังกรทองนะครับ สูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุ 18 ปีนะครับ ตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศนะครับ FC พี่น้องรับชมนะครับกับสูตรมังกรทองแม่นๆนะครับ ก็จะสรุปสั้นๆให้ดูนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับก็เข้านะครับผมงวดออกวันที่17นะครับผม17มกรานะครับเลขล่างออก92นะครับเลขบนออก59มานะครับผมนี่คือวันจันทร์นะครับจับดิบก็มานะครับแอดมินก็มีตำราจับคู่อีกใบหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับวันจันทร์ ส่วนวันอังคารนะครับเลขออกตรงกับวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ เลขออก30มานะครับผม308นะครับแอดมินจับได้307นะครับผมโอ้ยแต้มเดียวนะครับเกือบแตก3ตัวนะครับ เลขล่างนะครับ3เลขล่าง30นะครับเลขบน307นะครับจับได้307เจาะ07อุ้ย แต้มเดียวนะครับเก็บได้เฮ3ตัวนะครับก็ถือว่าสูตรใช้ดีเลยนะครับสำหรับพี่น้องสนใจก็จดไว้แคปไว้สำหรับวันพุธที่แล้วนะครับผมก็มาอยู่นะผม9449นะครับ มาทางฝั่งลาวนะครับผมถ้าเจาะดิบนะครับถ้าเจาะคู่น่าจะจับได้74อยู่นะครับถ้ามี ไป ตำราปุบประกบคู่นะครับผมน่าจะได้74นะครับหรือว่า96ถ้าเจาะได้9กับ4นี่แจ๋วเลยนะครับ โอเคนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่โชคดีสำหรับวันศุกร์ก็ตามนี้เลย สนใจจับคู่จับวินแอดมินก็จะใช้สูตรจากทางช่องด้วยแล้วก็สูตรมังกรทองนะครับคัดลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวเลขก็คัดลงในตารางเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเลขสูตรนะครับ เด่นๆนะครับผม เลขในตารางนะครับก็มีอยู่ด้วยกันนะครับ6ตัวนะครับก็จะมีเลขสูตรจากทางช่องแล้วก็เลขมังกรทองนะครับผสมกันมานะครับ ลงในเลขที่จะให้ไปสูตรเจาะนะครับสำหรับเลขในตารางนะครับก็จะมีเลข1เลข6เลข3เลข4เลข7เลข0นะครับอันนี้คือเลขสูตรของมังกรทองนะครับสามารถจับคู่จับวินได้เลยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจนะครับ โอเคนะครับแอดมินก็จะเจาะให้นะครับผม3คู่เหมือนเดิมนะครับถ้าชื่นชอบนะครับสายวิ่งสายรูดงวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับผม74ทางฝั่งไทยนะครับก็เข้า49นะแอดมินก็เจาะ4ให้อยู่นะครับ เน้นเจาะนะครับก็จะมี04 42 54นะครับเจาะ4ก็จะมีอยู่3คู่นะครับผมประกบคู่ได้3คู่นะครับผมเจาะออกมาได้นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับแอดมินก็จะเจาะให้นะครับผม เจาะให้นะครับ2คู่นะครับสำหรับเด่นๆนะครับก็จะเป็น0440 2442นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับจะเจาะให้อยู่ประมาณ2คู่สำหรับ54ก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับสูตรเจาะตัวเลขตัวแรกนะครับตัวที่2นะครับก็เจาะอยู่ที่6นะครับ 6 เด่นๆนะครับก็จะมีอยู่ 60 64 65 นะครับก็จะมีตัวเด่น 5 5 6 6 5 นะครับ 6 5 5 6 6 4 4 6 นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับเจาะ2คู่นะครับ สำหรับตัวที่3นะครับจะเจาะจากเลขสูตรจากทางช่องก็คือเลข9นะครับก็จะมี 2 9 9 4 9 6 นะครับสำหรับเด่น9นะครับก็จะเป็น 2 9 9 2 นะครับ 9 2 2 9 นะครับ 9 4 4 9 นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับก็ 96 รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็สูตรเจาะออกมาได้อย่างนี้นะครับครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่เอมินเจาะไว้ให้วงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถคัดเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับเลขชุดในตารางนะครับ ก็เป็นเลขสูตรนะครับผมก็มาดูนะครับสำหรับชุด3ตัวก็เจาะเรียบร้อยแล้วนะครับผมชุด3ตัวประกบคู่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเด่นๆนะครับก็จะมี6 6 4 2 5 6 4 2 9นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุดเด่นนะครับผม3ตัวนะครับผมก็มาไปกันต่อนะครับสำหรับชุด4ตัวนะครับชุด4ตัวนะครับเด่นๆก็จะมี0 6 6 4 4 2 5 6 0 4 2 9นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด4ตัวนะครับสำหรับนะครับผมชุดเบิ้ลนะครับก็ระวังไว้กันไว้ให้3คู่ก็จะมี4 4 6 6 9 9นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่4กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565นะครับตรงกับวันศุกร์นะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ3ตัวนะครับเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชอบสูตรเจาะจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับผมเข้ามาแล้วเดือน มกรานะครับผม11งวดเข้า12งวดเข้า11นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้า FC พี่น้องอยากได้สูตรนะครับผม2ตัวบนนะครับหรือว่าสูตรเม็ดเดียวนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆมาให้ FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ